มาแล้วตัวแรกนะครับ ตัวแรก
โลดันโล
โอ้โห
ไหนอ่ะ
มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนกำลังสวนอยู่
ขอทางเลยขอทางเลย
โอ้โหตัวใหญ่ๆไหม
อุ้ยตัวใหญ่มาก โอ้
มาแล้ว มาแล้วเอ้า
มาเลยเร็วๆเดี๋ยวนะไม่ได้ดี
นี่
ว้า
มาแล้วนี่เนี่ยอ่ะโชว์หน่อย
ว
อ่ะสตาร์ทโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์อุ้ย
อ่า ถ่ายครับ เอ้ย
ถ่ายรูปยังอ่ะ
ถ่าย
ถ่ายแล้วใช่ไหม มันพ่นหมึกเหรอ
หมึก <laughs>
อ๋อพี่โจ
นี่นะทุกคน
หอยเม่นไทย
ถ้าจริงๆน้ำอยู่ในน้ำหนามเขาจะยาวเราลองตัดก่อน
อ๋อนี่พี่เขาตัดมาแล้วใช่
อ๋อแล้วหด
ใช่ครับ
ไหมโอ้โห นี่สดๆยัวเยียเลยอ่ะ
หนามเขายาวเป็นศอกเลยนะ
อันนี้ก็จะไม่ตำเราแล้วใช่ไหม
ใช่
แบมือไว้ เออ
ยืมหน่อยเอ้ ไปหาปลาดิบหน่อย
อุ้ยมันยุบยุบมากอ่ะ เร็วๆลงตามพี่ยุบยุบเลย
ไหน
อะไรอ่ะ
ว่าแบมือเด็กครับพี่
ใช่ครับวางบนมือ
มันร้องเหรอ
มันร้อง
ไม่ใช่เขาสาวเบ็ด
เอาเหรอ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ koh kood นะครับ และเราก็จะพาไปดำน้ำตกหมึก
ดำน้ำตกหมึก
ไปครับทุกคนนะครับ นี่คือวิถีชาวประมงและวิถีชาวบ้านนั่นปลู
มีหอยจงลง
ทุกคนดู
มีปูด้วย
มีปูมีหอยจงลงอ่ะ
นี่เลยนะครับ
ขึ้นเรือไปดำน้ำตกหมึก
นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ ก็คืออุดมสมบูรณ์นะครับ
ตรงนี้เราอยู่ที่อ่าวสลัด
อ่าวสลัด เรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือเพื่อดำน้ำตกหมึกกันนะครับ
ระหว่างทางก็จะเป็นแบบวิ
วิถีชาวบ้าน
ถีชาวประมง
ชาวประมง
เราก็ซื้อน้ำ
ฮะเตรียมขึ้นไปปาร์ตี้บนเรือ
แล้วก็ขนม
นะครับ เพราะเราจะอยู่บนเรือประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงแล้วดูวิวรอบๆสิทุกคน
นะครับ งดงาม ถามว่างดงามไหมงดงามมาก งดงามไหม
สวย very good
อ่ะ
เราจะอยู่สักอาทิตย์
koh kood very good
Koh Kood very good นะครับ ตอนนี้ก็มี นักท่องเที่ยวนะครับ เดิน แล้วก็ขึ้นเรือเพื่อที่จะไปดำน้ำตกหมึกกันกลางทะเล นะครับ
ใช่อันนั้นเขาเพิ่งจะกลับมามันมี2 รอบ
อ่าฮะ
ก็มีรอบ9 โมงเช้าถึง 11 โมงแล้วก็รอบ2 โมงถึง 6 โมงเย็น
โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เราจะได้ดำน้ำถ่ายรูปใต้น้ำแล้วก็ได้ทำอะไรกันกิจกรรมบนเรือบ้าง
แต่จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมาก
นี่หอยนี่นะ
อุ้ย
ซาซิมิเลยทุกคนนี่นะครับวิว โอเค เดี๋ยวเราเจอกันบนเรือนะครับทุกคน
ให้น้องแล้วก็ให้น้องเขาไปกินบนเรือเลย
แล้วเราก็เดิน
แล้วเราก็อยู่บนฝั่ง
นี่คือเรือของเรานะครับ ลงเลยตัวเอง ขึ้นเรือก่อนลง
ไป ท่วมเลยเหรอเอาไป ท่วมอยู่แล้วแหละ
แต่ว่ามัน
ไป
โอเค
ไหนก็ได้เหรอ
ขึ้นเรือ
ใส่ชูชีพเลยโย
นั่งนี้แล้วกันได้ นั่งแล้วนั่งเลย
ลูกค้านั่งหันหน้าไปด้านนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเดินเรือไปด้าน
อ่ะ หันหน้าไปทางนี้ โอเค
ขึ้นเรือแล้ว
ว้าวตอนนี้ก็ขึ้นเรือแล้วนะ ก็บนเรือก็จะมีไต่หนึ่งคนแล้วก็คนเรือหนึ่งคนนี่
เราขึ้นเรือกันแล้ว อันนี้คือ staff
นู่นตายตาย
เรือ ไปแล้ว
อุ้ยสวยอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมยกแล้วพร้อมโดดแล้ว
ไปครับมุ่งหน้าสู่อ่าวไทย
เอาอะไรสักอ่าว
อันนี้เราไปอ่าวอะไรอะครับ จะไปอ่าวกล้วยกันครับ
อ่าวกล้วย
อ่าวกล้วยมีอะไรดี ฮะ อ่าวกล้วยมีอะไรดีอ่ะ
จะมีหาที่ขึ้นแล้วก็ดูปะการังแล้วก็ตก
อ๋อตรงหมึกตรงนั้นก็ได้ด้วย เป็นยังไงเป็นยังไงเจ๋งวะ อะไรยังไงก็ได้คือ <laughs> อุ้ยดูดิวิวดีมากเลยค่ะทุกคน อยากให้มานะถ้ามา koh kood ต้องมาดำน้ำตกหมึกนะมันคุ้มมากในที่นี้ไม่ใช่เรื่องราคานะ แต่วิวทิวทัศน์แล้วก็ธรรมชาติบนนี้คุ้มที่ได้มา สักครั้งหนึ่งเนาะถ้าใครที่ยังไม่เคยมา บอกเลยว่ามันโอเคมากนี่เห็นไหม
ดำน้ำด้วยตกหมึกด้วยที่พักด้วย3 วัน 2 คืนก็โอเคเรือส่วนตัวด้วย
เนอะ ดูเป็นส่วนตัวดี
ดูส่วนตัวเกาะไป
ส่วนตัวมีอยู่3คนนะบนเรือแล้วก็ไต่1คนแล้วก็ คนขับเรือ1คนนี่ ปะ เห็นไหม โอ้โหฟิลดี ไปก็น่าจะประมาณสัก20 นาทีถึงไหม เนาะน่าจะ20 นาที
เขาอยู่ตรงนู้นอะ
ที่นี่เขาก็จะมี บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอยากกินไข่หอยเม่นเขาก็จะพาไปกินตัดกันสดๆเลยที่ทะเล อ่ะเดี๋ยวทุกคนต้องคอยติดตามดูแล้วกันทุกคนเราก็ได้เวลานอนแล้ว คงเพลงมาก อ่ะ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ถ่ายรูปแบบวิดีโอ เนี่ย เจ๋งว่ะโอ้ย
เสียงดังมากเสียงเรือ
เราไปเขาพาเราไปหาอวยแต่ตอนเนี้ยเรารู้สึกอื้อ
<laughs> ถึงที่หมายในการที่เราจะตกหมึกกันแล้ว นะครับ
อันดับแรกนะครับ ต้องเปิดหน้าลอก
ตกหมึกกันไปเหวี่ยงเป็นไหม
ปี๊ดปี๊ด เคยตกตอนเด็กอ่ะตอนโตไม่เคยแล้วอ่ะ
นี่สตาฟของเรา จะนำทีมเองสตาฟเราจะนำทีมเอง
มาก
นี่ ปล่อยค่อยปล่อยไปทำยังไง
เราจะผ่อนเข้าลง ให้ได้ระยะที่เราจะอยู่ เราเอานิ้วชี้เราแตะที่ไหล่ แล้วก็เปิดหน้าลอกแล้วก็
โอ้โหสะบัดกลัวโดนหน้าเหลือเกิน
เวลาเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็ปิดนี้แล้วเราก็ปัดเข้ามา
อ๋อ ได้แล้วเหรอ
ยัง
เอาสิตัวเองไม่ทำหรอ
เอาใหม่ จับมือขึ้นมาเหรอ แล้วเราเปลี่ยนแล้วก็ ไปไหมครับ
เวียงเลยเวียงแล้วปล่อยอ่ะ
ใช่ครับแบบนั้นครับแล้วเราก็ปิด
ปิดอันนี้
ปิดมาทางน้ำ
โอเค
แล้วก็
ใช่ไหม
เข้ามาได้
แล้วก็แค่นี้เหรอแล้วก็รอมันในนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ปัดเข้ามาไม่ตอนนี้เรือเรากำลังแล่นอยู่เราก็สามารถปล่อยลากไปเฉยก็ได้ครับ
อ๋อโอเคโอเคปล่อยเฉยปล่อยเฉย
พอเอาแค่นั้นแหละ
หมดหมดหมด
อ๋อนี่ไงมันมานี่แล้ว โอเค
เอาใหม่
ได้แล้วหนึ่งตัว
สนุกไหม
สนุกดีอ่ะ
ตอนเราปัดขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องปัดขึ้นมาด้วยก็ได้ครับเอาแบบระยะเรา
ระวังตอง ตองระวังเฮ้ยตองทำไมอ่ะ
แล้วก็ล็อก
แล้วเราก็
ล็อกใช่ปะ
ใช่ครับแล้วก็
ล็อกมัน อ่า วิว
วิว <laughs> อย่างว่าตัวนอกนั่นเลยเก็บมาเก็บมา
ไหนวะ มันไปไหนแล้ววะเอ้ามันมาทางนี้แล้วอ่ะติดตองแล้วเนี่ย
ไม่ติดหรอกหมุนนะ
เราถ้าตกเรา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะได้กินปลาหมึกกันไหมนะทุกคน
ต้องใจเย็นแล้ว ถ้าเราไม่น่าได้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
พี่จะเอาหมึกกี่ตัววันเนี้ย
นี่ยังไม่รู้ว่าจะได้กินสักกี่ตัว
เออพอถอดชูชีพแล้วรู้สึกแม่งโล่งๆดีว่ะ
<laughs> จะได้กินหมึกไหม
เออเขาบอกว่าถ้าตกหมึกต้องใจเย็นๆ มันรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างอะ
เยี่ยลืมปล่อยหน้ารอบ
มันต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์อ่ะ
ไปแค่นั้นเหรอ
เข้มแข็งอ่ะแล้วก็ต้องนิ่งจิตใจต้องนิ่ง
ตกไปอย่างเงี้ยเหรอทั้งวันให้นิ่งทั้งวัน อุ้ยน้ำใสมากข้างล่างเห็นปะการังเลยนะเห็นเปล่า เนี่ยดำๆนั่นคือปะการังนะ เห็นไหมอุ้ยใสมากอ่ะ ตรงนี้คลื่นจะแรงนิดนึง ปลดยังอ่ะปลดล็อกยัง นี่มืออาชีพว่ะ เพราะมืออาชีพอ่ะไม่ต้องปล่อยลากอย่างนั้นเลยเอาไปติดของเขาแล้วน่ะ
ทำไมไปได้แค่นี้วะ
แต่ต้องหมุนดิเองต้องหมุนหมุนกลับมา เออ เออแทนที่เขาจะได้ให้เรากิน <laughs> ได้กันไหมอ่ะสองคนนะ
นะครับเราต้องใจเย็นๆ
มีจิตใจที่
ทุกคนเดี๋ยวได้แล้วรู้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปตกหมึกก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวขอไปตกหมึกก่อนเดี๋ยวจะดูเลยว่าตัวแรกเราจะได้เปล่า
แล้วเดี๋ยวได้หมึกหรือไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาบอกแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพาไปดำน้ำกันต่อ
โอเค อ่ะ
มาแล้วตัวแรกนะครับตัวแรก ตอกฝากถือ ตัวแรกตัวแรก มาแล้วลากมาแล้ว โอ้โห
ไหนอ่ะ
มาแล้วทุกคน มาแล้วทุกคนกำลังสวนอยู่
ขอท้าเลยขอท้าเลย
โอ้โหตัวใหญ่ๆไหม มาแล้ว มาแล้วเอา
เลยเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
นี่
ว้า
มาแล้วนี่เนี่ยอ่ะโชว์หน่อย
ว
อ่ะสตาฟโชว์หน่อย
โชว์หน่อยเลยโชว์อุ้ย
ถ่ายครับ เอ้ย
ถ่ายรูปยังอ่ะ
ถ่าย
ถ่ายแล้วใช่ไหม มันพ่นหมึกเหรอ
หมึก
เทแล้วแต่เทไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
ไม่เป็นไร
โดนใครวะโดนต่อเหรอ
นี่
ไม่โดนไม่โดน
ไม่เป็นไรหรอก
ผมเลยเดี๋ยวผมใส่ให้ก่อน
ครับ
เนี่ยอุ้ย ตัวใหญ่มาก
ถือว่าได้เยอะ
นะ
อย่าให้แพ้เขาไม่ยอมแพ้หรอก
อย่าให้แพ้เขา
Fish
อย่าให้แพ้
<laughs>
เอาหน้าพี่ไว้เอาหน้าพี่ไว้ เอ็มนี่ ตัวใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ถือว่าตัวใหญ่ อันนี้ตัวที่สองนะตัวจิ๋วนะทุกคนนี่ ไปแล้ว
จิบให้มันพ่นอย่างงี้มันเห็นเราใช่ไหมอ่ะ
ไม่มันไม่ได้ว่ายน้ำไง แก้เบ็ดให้หน่อยอะครับ
แก้เบ็ดให้หน่อยครับ มีกูจะตกหมึกมันจะแก้เบ็ดดี
กูตกมาให้มึงแดกมึงยังทำตก
โอ้ยไปดูเลย
จะได้กินไหมวะ
ได้มันต้องได้ มันต้องได้สักตัวมันต้องได้สักตัวเราค่อยๆผุดทีละนิด ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเราต้องฟังมันด้วยทำจิตใจให้สบาย ฟัง อ๋อที่ดู
นี่นะทุกคน
หอยเม่นไทย
ถ้า จริงๆน้ำอยู่ในน้ำหนามเขาจะยาวนะ
อ๋อนี่พี่เขาตัดมาแล้วใช่
อ๋อแล้วหด
ใช่ครับ
ไหมโอ้โห นี่สดๆยัวเยียเลยอ่ะ
หนามเขายาวเป็นศอกเลยนะ
อันนี้ก็จะไม่ตำเราแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่ตามแล้วจับดิ
ไม่ได้จับวัว
แต่จะมีไข่หรือเปล่าต้องดูด้วย
เออจะมีไข่หรือเปล่า
ใช่ครับ
นั่งดูด้วย
อันนี้คือตามันเหรอ
ใช่ใช่ครับ
สีขาวเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ดึกดึก
นี่ครับ
โอ้ยนู่นนู่นนู่น
นั่นนะครับทุกคน
มันไม่ตำเหรอ
ต่ำ
เขาตัด อยู่น่ะ
ถ้าคนจับไม่เป็นนี่โดนปวดเลยนะ
เนี่ยเขากำลังตัดอยู่น่ะ
คือถ้าเราโดนตำไปมันจะไม่เหมือนพวกเสี้ยนไม้
นี่ปลามาแล้วเต็ม
ตำเนื้อเลย
โอ้ยปลามาแล้ว
เลย
นี่ปลาลายเสือ มีทุกที่ในประเทศไทย <laughs> ปลาชนิดนี้
แต่ตรงบนเกาะมันไม่เห็น
อันนี้เราจับได้แล้วยังพี่
ได้
ได้
เนี่ย
ต้องหยิบตัว
แบมือไว้
ยิ้มหน่อย ไปหาปลาดิบหน่อย
อุ้ยมันยุบยุบมากอ่ะ เร็วๆลงตอนพี่ยุบยุบเลย
ไหน
อะไรอ่ะ
วะแบมือเด็กครับพี่
ใช่ครับวางบนมือ
มันร้องเหรอ
ดูเหรอ
ไม่ใช่เขาสาวเบ็ด
เอาเหรอ
<laughs> ถูกขึ้นอีก เออเดี๋ยวก็รู้
ฮะ
อ่ะ
ว่าจะได้แดกเลย
อ่ะ
หมึกมันหมดแล้วใช่ไหม
3 2สูงขึ้นอีก โอเค3 2โอเคนี่เลยอย่างนี้เลย
นะครับ เดี๋ยวดำน้ำก็ดำกันตรงนี้ใช่ไหมพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
โอ้ยตีมาประชาแล้วจะตีทำไมอีกมึกอ่ะ
นี่ ไอ้น้ำหมึกมันก็กินได้ใช่ไหม
ทานได้ครับ
ทานได้
ถ้าย่างครับย่างเขาจะกินทั้งหมึกเลยครับ
ใช่ไหม
อ๋ออย่างที่คนนั้นย่างให้เราอะนะ
มันจะหวานหวานมัน
ถ้าไม่ย่างกินทั้งหมึกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หรอ
มันจะรสชาติเป็นยังไงหรือว่าไม่เกี่ยว
มันต้องเบลอนิดนึง
โอ้ยพี่กินฟรีป่ะ
เอาแต่หมึกนะพี่ไม่เอานิ้วนะ
โอ้ยพี่กินฟรีป่ะ
เรือก็ฟั่มหมด
ปูอย่างนี้ต้องต้มครับแล้วต้มนานนะครับ
น้ำหนักแรกน้ำหนักมันยัง balance ไงพอลงไปขางเรือไปขางอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
นี่ไม่ลึกเท่าแสมสารนะ
หืม
นี่ไม่ลึกเท่าแสมสารที่เราไปดำนะ
สมัยสารมันประมาณ2-3 เมตรอะ
4 เมตร
4 เมตรใช่ไหม
อุ้ย
นี่ขอชิม
อุ้ย นี่นะทุกคน น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มอร่อย
เฮ้ยทำไมมันอร่อยกว่าอ่ะ
เออมันสดกว่าไงอันนั้นมันจับไปมันก็สดเหมือนกันนะ
มันก็สดเหมือนกันทำไมมันอร่อยกว่า
พูดถึงอะ อร่อยไหม อร่อยสิ
ปลาหมึกก็อร่อยกว่า
อือหือ
มันกรุบๆอร่อยกว่า
อืม อร่อยอ่ะ
หมดแล้วด้วย
ใช่
มันลึกมากไหมอ่ะ
อยู่ประมาณ3 เมตรกว่า4 เมตร
4 เมตร เมื่อกี้มองพอก้นไปถึงหาที่600มันน่าจะได้ไปอีก4ช่วงอ่ะ
อีก2 ศอกก็4 เมตร
อืม
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันตาย
อืม
มันตายแล้วนะ แล้วแช่น้ำอ่ะมันจะขาวแต่ถ้าเกิดไม่แช่น้ำมันก็จะใสอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่
อืม อืมเนื้อกั้ง
ฮะ
กั้งกระดานนี่ไง
นี่ก้าวเมื่อกี้เหรอ
ยุ้ย
นี่ไงเขา
อืม
อ๋อ
เนื้อกั้ง
นี่ทำสดๆเลยนี่ดูดิถ่ายตรงนั้นเลย
อืม อืม
มันจะเหมือนกุ้งมังกรนะกิน ถ้าเรากินสดครับ
กั้ง ลุยอ่ะ
เหี้ย
ลุยเลยนี่เลยครับ
อืม เด้งอ่ะ
อืม ต้องกินสดๆเพราะมันสดจริงอ่ะ
อืมเด้งมาก
นี่ของนะ
ลืมข้าวไปเลย
ลืมข้าวเลยฮะข้าวไว้ที่หลังข้าวไว้ตอนกลับ นี่มันดูดกัน
ได้อีกตัวแล้วเขาได้อีกตัวแล้วทำไมเขาได้อยู่ดี
ตกปลา
ได้ปะเหรอ
เขาเลิกตกหมึกแล้วผ่านมาตกปลาแล้วไง
อือหืออร่อย
ปลาอะไร
เป็นปลาตัวเล็กๆ
อืม
อืม
มาต่อมือ
แล้วปลาก็กินสดๆอย่างนี้เลยเหรอ
ได้
หึ
ซาซิมิ
ซาชิมิยังไม่เคยอ่ะเลย
ไม่เคยกินปลา
ไม่ขาวใช่ไหมพี่
ไม่ขาว อย่างเงี้ยคือเป็นกระพงแดงครับเนื้อเขาจะมันมากเลยถ้ากินทำเป็นปลาสดนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวตัวนี้เขาให้เราเดี๋ยวเขาลงไปยิงใหม่
เดี๋ยวตัวนี้เอาไปย่างครับ
อืมกินสดไม่ได้
สดไม่ได้ใช่ไหมพี่
ได้เหมือนกันครับ
ได้
ครึ่งตัวย่างครึ่งตัวสดได้ปะ
ได้
สดมากเลยอร่อย
มาแล้วก็เอาให้คุ้มครับ
นี่ดูดนะ
นี่เราไปเล่นน้ำกันนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มาไหม
นาน
นานเนี่ยดูมันดูดใหญ่เลยอะ
อืม
แม่ข้ากินซะดีๆอุ้ยดูดหนุกเลยอะนะ
พี่เคยแกว่งแกว่งเขียงอ่ะแล้วเขียงร่วงวะ
เขียงก็ลอยอ่ะ
เคย
เขียงไม่ลอยเขียงจม
มันหนัก
ใครไปแช่วะ
เฮ้ยเราไม่ได้โฆษณา เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ
แล้วไม่ได้สปอนเซอร์นะ
เนี่ยเราไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งแล้วนะครับ กับทริปตกหมึกดำน้ำที่ koh kood
ใช่ ก็กู
นะครับ
ได้มาหมดกี่ตัว
พูดมาก
5 ตัว
ก็ถือว่าสนุกมากและเป็นที่พอใจ
ใช่
happy happy เกาะกูด
ได้ปลาหมึกมา5ตัวได้กินกั้งฟรี1ตัวแล้วก็ได้ปลาอีก1 ตัว
ปลากระพงแดงกินสด
สรุปวันนี้ตกได้ประมาณ5ตัว
ยอด ใช่
นะครับ
อ่ะก็สำหรับ koh kood นะถ้าใครยังไม่เคยมานะก็มาพักแล้วก็มาทำกิจกรรมบนนี้ได้นะยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
ตัวแถมตัวแถม